ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วผมได้ถ่ายกระจาบธรรมดาที่ทำรังสวยๆลงไปนะครับ ทีนี้กระจาบอกลายครับท่านผู้ชม สังเกตที่อกนกนะครับที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะ อกมันจะลายๆนะครับผม ตลอดคลองครับ เนี่ยครับรังข้อแค่ๆนะครับใช่ทั้งนั้นเลยนะครับผมท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ สังเกตที่อกของเขานะครับมันจะออกลายๆนะครับ ก็เรียกกระจาบอกลายนะครับผม นี่ครับลักษณะรังของเขานะครับ แล้วก็มีทั้งกระจาบ เห็นยาวๆนู่นไหมครับอันนั้นกระจาบธรรมดาที่ผมถ่ายลงไปนะครับ ที่ทำรังสวยสุดนะครับผม งวงของเขาจะยาวนะครับ แล้วก็มีกระจาบทองอีกตรงนี้มีทั้ง3นกเลยนะครับผมทั้ง3กระจาบเลยให้ชมกันครับ อันนี้กระจาบทองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรังของเขา นี่แหละครับ <laughs> ตัวสวยแต่ทำรังนี่ขี้เหร่มากนะครับ การปานีตสู้กระจาบธรรมดากับกระจาบอกลายไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็วางไข่ ปลอดภัยนะครับผมฉลาดอยู่ใกล้ริมน้ำกันนะครับ อันนี้มีป่าหญ้าพงด้วยป่ามันมีป่าอ้อยอยู่หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ สบายเลยนะครับผมบินเข้าบินออกฉีกทั้งหญ้าพงแล้วก็ใบอ้อยนะครับ มาทำรังนะครับผม ก็เกาะกันเป็นกลุ่มทั้ง3กระจาบเลยนะ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับก็ฟังเสียงนกไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ